สวัสดีค่ะ คำนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะ ตามคอนเทนต์เลยเนาะค่ะว่าบ่คาดคิดเนาะค่ะ ว่าสามีนัดเพิ่นจะบอกกับนัดแบบนี้เนาะจ้ะ พอดีนัดบ่ค่อยมีเวลาหยุดปานใดค่ะ วันหยุดก็จริงอยู่แต่ว่าคนบ่พอค่ะ บอสก็เลยขอนัดให้เฮ็ดงานแทนคนอื่นค่ะ นัดก็เลยคิดว่าเจ้าของอายุ 40 แล้วเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาเฒ่าแก่ไป ถ้าเฮาบ่มีแฮงเฮ็ดงาน ช่วงเฮายังอายุประมาณนี้ ช่วงที่เฮากำลังมีแฮงมีกำลังเนาะค่ะ เฮาก็รีบฉุดรีบฉวยโอกาสแบบเฮ็ดให้มันได้นะคะพี่น้อง แล้วก็เก็บเงินเก็บทองเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ในความคิดของนัดเนาะค่ะ เพราะว่านัดอายุปูนนี้แล้วเนาะค่ะ เพื่อเฮาเฒ่าแก่ไปล่ะ ร่างกายเฮามันก็บ่ได้ว่าจะสมบูรณ์แข็งแรงไปตลอดเนาะค่ะ เฒ่าแก่ไป เหื่อแฮงเฮาก็จะเริ่มถดถอยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยคิดว่าช่วงมีงานช่วงกอบโกย ช่วงเฮามีกำลังเฮาก็ฟ้าวตักฟ้าวตวงเอานะคะพี่น้อง นัดก็เลยเฮ็ดแต่งานค่ะ ซุมื้อนี้เฮ็ดแต่งาน งานยุ่งงานหลายค่ะ ก็เลยเฮ็ดงาน มาที่นี่พอวันหยุดเนาะค่ะ น้อยนักจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตากับคุณสาเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็เท่าที่นัดว่าล่ะค่ะ ไปเฮ็ดงาน มาที่นี่จังหวะมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะ สามีบ่ยอมค่ะ สามีบอกนัดว่าถ้าบอสเธอถามว่า ถามเธอจะให้ไปเฮ็ดงานอีกแทนคนอื่น เธอเซโนเด้อว่าซั่นน่ะ คุณสาว่า เธอบ่มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวเลยเสาร์อาทิตย์ เห็นหน้ากันแค่มื้อเดียววันอาทิตย์ วันเสาร์ก็ไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะคะ ถ้าบ่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ไปเฮ็ดงานจั่งซี้นะคะ ตั้งแต่คริสต์มาสมาเลยนะคะ ก่อนคริสต์มาสพร้อม ช่วงนั้นงานหลาย บัดนี้นัดก็เฮ็ดแทนคนอื่นเขาอีลุกอีลุยค่ะพี่น้องจ๋า จนเจ้าของเหย้าค่ะ <laughs> บัดนี้คุณสาก็เลยบ่ยอม บัดนี้ก็เลยให้หยุดแบบปกตินะคะ น่าจะได้มีเวลาพักผ่อนนำนะ ก็หลายทางเนาะค่ะ เท่าที่เห็นนั่นแหละค่ะ นัด ถ้าผู้ใดติดตามชีวิตนัดก็จะเห็นเนาะค่ะว่านัดเฮ็ดอิหยังแน่เนาะค่ะ <laughs> หลายอย่างค่ะ เพลียค่ะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าต่อให้งานหนักกะซ่างค่ะ นัดใจสู้เด้อค่ะ แต่ว่าเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเหนื่อยใจในที่ทำงานมันก็มีบ้างเนาะค่ะ ก็มีบ้าง แต่ว่าบ่ขอเว้าเรื่องนั้นแล้วกันเนาะค่ะ ในที่ทำงานเนาะค่ะ หลายพ่อพันแม่มันก็มีบ้างเนาะจ้ะ แต่ว่าเรื่องงานนี่สู้ถึงใดถึงกันเนาะค่ะ นัดสู้ตายเลยจ้ะ เรื่องงานนี่นัดเป็นคนแบบว่า บอกง่ายๆ บ่ได้เข้าข้างเจ้าของเนาะค่ะ ก็อยากขยันแน่เนาะค่ะ เฮาอยากได้เงินบ่ล่ะ ถ้าเฮาอยากได้เฮาก็ต้องขยันเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ไผสิมาให้เฮาเนาะค่ะ ถ้าเฮาบ่สู้บ่ดิ้นรนบ่หาเองเนาะค่ะพี่น้อง แม่นบ่จ้ะ เอ้า มาเบิ่งกันค่ะว่า นัดได้อิหยังมาแน่ หยุดพร้อมกัน พอดีหยุดพร้อมกันบัดนี้มื้อวานนี้เนาะค่ะ คุณสาเพิ่นก็เช็คตู้เย็น เพิ่นก็เห็นแต่กับข้าวของเพิ่น อาหารฝรั่งซี้นะคะ เต็มเลย บัดทีนี้ไปค้นหาในช่องฟรีซ แบบว่านัดจะแช่ช่องฟรีซอาหารของนัดไว้ เพิ่นก็เลยบ่เห็นอาหารของนัด เพิ่นก็เลยตกใจ เพิ่นก็เลยเดินมาหานัด เพิ่นก็เลยว่า กับข้าวเธอหายไปไสเบิด ว่าซั่นน่ะ เธอกินเบิดละบ่ กับข้าวที่ซื้อมาตอนนั้นดนๆ แล้ว Natta ก็เลยว่าเบิดแล้วอาหารที่ไปซื้อร้านเอเชียนั่นเบิดแล้วก็มีแต่อาหารแบบว่าอาหารบ้านเธอน่ะส่วนมาก ฉันก็แบ่งใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าเก็บกินโดนประมาณนี้นะคะ พวกไก่พวกหมูหยังซื้อมาจั่งซี้นะ ก็แบ่งแช่ไว้ในช่องฟรีซ คุณสาก็เลยว่าบ่ได้ บ่ได้ ว่ามีแต่อาหารฉัน อาหารเธอบ่มี บ่ได้ ฉันจะปล่อยให้เธอแบบอดกินอดอยากบ่ได้ว่าซั่นน่ะ เธอเฮ็ดงานมาเมื่อยพอแล้ว เธอเฮ็ดเพื่อฉันก็มาเยอะแล้ว ประมาณนี้นะ แบบว่า Natta ก็ดูแลเพิ่นเนาะค่ะ อาหารการกินสิ เลิกงานมาก็ได้กินข้าวเลยประมาณนี้ เตรียมพร้อมอาหารหยังซี้นะคะ คุณสาก็นึกถึงแบบว่า Natta ดูแลเพิ่น ดูแลซึ่งกันและกันประมาณนี้ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ทีหลังถ้าเบิดเธอบอกฉันนะ ฟ้าวบอกฉันว่าซั่น อย่าปล่อยให้เบิด เบิดดนไป คุณสาถาม ก็เลยว่าก็เบิดได้น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังพอมีเหลือนิดๆหน่อยๆเหลืออยู่ แต่คุณสาว่าเหลือหยัง บ่เห็นหยังจักอย่างว่าซั่นน่ะ จนว่าตีนไก่หยังที่เธอมักนั่นน่ะก็เบิดแล้วว่าซั่นน่ะ <laughs> ฉันเห็นเธอลงคลิปนึกว่าแต่บ่ทันเบิด นึกว่าแต่เพิ่งเบิด อันที่จริงเฮ็ดคลิปนั้น Natta เฮ็ดคลิปดน Natta ก็มาตัดต่อลงนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> นั่นแหละค่ะ Natta เพิ่งมีเวลามาลงนะคะ นั่นแหละจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ แต่ว่าบ่คิดบ่ฝันว่าสามีสิบอกแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็ผิดหวัง ผิดหวังไปซื้อของ ผิดหวังในสิ่งที่ Natta มักแฮงขาดบ่ได้เนาะค่ะ มักแฮงขาดบ่ได้ มันก็บ่ได้มา <laughs> พี่น้องฮู้บ่ว่าคือหยัง ปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าบ่ได้มา บ่ได้ทั้งต่อน บ่ได้ทั้งหยัง ทั้งน้ำทั้งต่อนบ่ได้เลยจ้ะ บ่ได้ปลาร้ามาเสียใจ <laughs> ดีใจอย่าง ผิดหวังอย่างจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะ มา Natta กลับไปได้ขนมอันนี้มาค่ะ <laughs> ขนมใส่สับปะรดค่ะ ขนมใส่สับปะรดนะจ๊ะ แพงอยู่เด้อจ้ะ 3 ปอนด์กว่าๆ พี่น้องจ้า เนี่ยค่ะ แต่ว่าอยากจ้ะ อยาก คุณสาว่า ก่อนเธอสิเข้าไป คุณสา ตอนแรกคุณสารอในรถเนาะค่ะ คุณสาย่างเข้าไปอยู่ คุณสาย่างไปหยิบไก่ของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ฟังนะ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก่อนที่เธอจะซื้อของน่ะ ห้ามคิดจำนวนเงิน แล้วก็บ่กล้าซื้อของ คุณสาว่า อยากกินหยังซื้อโลด คุณสาว่า นานๆ ทีมา ฉันบ่ได้หวงบ่ได้ห้ามให้เธอ บ่ให้ซื้อนั่นบ่ให้ซื้อนี่ ว่าซั่นน่ะ เธออยากกินหยังจับเอาเลย คุณสาว่า บ่ได้มาบ่อย คุณสาว่า อยากกินหยัง เธอซื้อโลด บ่ต้องเกรงใจฉัน แล้วก็บ่ต้องไปนึกคำนวณเงินจากอันเมืองนอกแล้วก็เมืองไทย แบบนั้น ถ้าเธอคิดแบบนั้น เธอบ่ต้องกินพอดี คุณสาว่า เลือกเอาโลด ถ้าเธอซื้อแล้ว เธอโทรหาฉัน เดี๋ยวฉันมาซอยเธอ <laughs> นั่นแหละคุณสาว่า อ่ะ มาเบิ่งกันว่า Natta ได้หยังมาจ้ะ น้ำพริกปลาย่างค่ะ มากิน เพราะว่า Natta เฮ็ดงานเนาะค่ะ บ่ค่อยมีเวลา เลิกงานมาเมื่อยๆ สิก็บ่ได้เวลาเฮ็ด บ่มีเวลาเฮ็ดกิน ก็จะกินสำเร็จแบบนี้เอา น้ำพริกปลาย่าง อันนี้เป็นเครื่องปรุงผัดไทยค่ะ อยากกินผัดไทยเนาะจ้ะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าเนาะค่ะ น้ำพริกปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาทูค่ะ เอาเร็วๆ เด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น bamboo shoot นะคะ แกงหน่อไม้แกงลาวค่ะ แกงหน่อไม้แกงลาวเนาะจ้ะ อันนี้เป็นซอสบะขามเปียกค่ะ ซอสบะขามเปียก แบบรวดเร็ว สำเร็จรวดเร็ว น้ำลำไยค่ะ ลำไย อันนี้เป็นมะระค่ะ มะระกระป๋องนะ ซื้อมาสองกระป๋อง มะระ มันก็บ่แพงเกินปานใดค่ะ ก็เลยเอามา อันนี้เป็นบักพร้าวอ่อนค่ะ เนื้อบักพร้าวจ้ะ ส่วนอันนี้ขนุนจ้ะ ขนุนก็บ่แพงปานใดเด้อจ้ะ ตอนแรกนั้นคิดว่าแต่ 3 ปอนด์ มัน 1 ปอนด์กว่าๆ ก็เลยเอามา อันนี้เป็นซอสปรุงรสค่ะ สีเขียวนะคะ ฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ ซอสสีเขียว ซอสปรุงรส น้ำปลาเบิดกินแล้ว น้ำปลาทิพรส 1 ขวดจ้า เพราะว่าน้ำปลามันหาซื้อได้ในเทสโก้ นั่นก็เลยเอามากินหนึ่งขวด เฮบูบอยค่ะ คืออยากกินเฮบูบอย มันมีสโนว์ให้ หิมะให้เขาเฮ็ดคือน้ำแข็งใสนะคะ แต่เอามากินธรรมดา พอชื่นสดชื่นมีแฮงค่ะ บำรุงเลือดไปนำ <laughs> น้ำแดงเฮบูบอยเนาะค่ะ อันนี้เป็นซอสหอยนางรมเนาะค่ะ ซอสหอยนางรม เบิดแล้วลังหนึ่ง อันนี้ลังที่สองเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สามลังพุ้นเด้พี่น้อง ได้มาหลายอีกแล้ว อันนี้เป็นไส้หมูค่ะ นัดว่าจะซื้อหูหมู คืออยากกินหูหมูพี่น้อง ไปบ่มีหูหมู มีแต่หัวหมู เบิดทั้งหัวเลย บ่เอาแบบนั้นค่ะ อยากกินแต่หูหมูค่ะ ก็เลยได้แต่ไส้หมูมากับสะใบายนางค่ะ ได้ไส้หมูสะใบายนาง แล้วก็ได้นี่จ้ะพี่น้องจ้า ดีใจหลายพี่น้อง ข้าวละซองเนี่ยค่ะ มันมีหลายแพ็คด้วยค่ะพี่น้องจ้า เนี่ยค่ะ นัดก็เลยซื้อมาสองแพ็คค่ะ ข้าวละซอง เขาบอกว่าซองหนึ่งมันเฮ็ดได้ตั้งแปดแก้วพี่น้องจ้า นะคะ นัดก็เลยเอามาเนี่ยค่ะ ข้าวละซองค่ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บนะจ้า นัดก็เลยได้มาสองห่อค่ะ มีหลายห่อด้วยจ้ะ ยังเหลือหลายห่ออยู่ อันนี้เป็นตีนไก่ ได้มาแพ็คเดียวค่ะ ตีนไก่ ไปแบบเวลาเร่งรีบเนาะค่ะ ได้มาแพ็คเดียว ว่าจะเอาสองแพ็ค เอาเผื่อไว้คนอื่นเขา เพราะมันเหลือบ่กี่ห่อละค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึก น่าจะเป็นปลาหมึกกระตอยค่ะพี่น้องจ้า นี่ปลาหมึกกระตอยเนี่ย อยากกินนะคะ ปลาหมึก คุณสาว่าถ้าอยากกินซีฟู้ดเท่ากับซื้อเอาโลดว่าซั่นนะ ก็เลยได้โอกาสตัวบัดนี้ <laughs> คืออยาก อันนี้เป็นกุ้งค่ะ กุ้งแพ็คเนาะค่ะ ก็อยากแพงเนาะค่ะ ของทะเลเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่านานๆทีเนาะค่ะ ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยเอา อันนี้เป็นผักกระเจี๊ยบค่ะ นัดซื้อมาสองแพ็คกระเจี๊ยบแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ากระเจี๊ยบแจ่วแซ่บที่นัดซื้อมาสองแพ็คค่ะ กระเจี๊ยบ แล้วก็ <laughs> นัดไปได้มะระมาค่ะพี่น้องจ้าถุงกับเบิดบ่มีถุงใส่ต่างหากพอไปวันเสาร์นะคะ คนก็หลายหลายของก็บ่พอค่ะปลาร้าก็เบิดบ่ได้ปลาร้าซ้ำ <laughs> เสียงสองมาเลยจ้าได้มะระมาห้าหน่วยค่ะพี่น้องจ้าพอดีบ่รู้ว่าคนไทยหรือคนจีนยื่นถานัดเลือกอยู่เนาะค่ะ มันก็เหลือบ่เยอะเนาะค่ะเหลือน้อยๆนะก็คือคำในใจดอกว่าเออนัดเลือกแล้วคนทางข้างที่รอจะเลือกต่อจากนัดเนี่ยเขาเจ้าคงสิคิดว่าหืมจะแม่นมึงอย่าเลือกเบิดอย่าเอาไปเบิดเด้อเลือกไว้ให้กูได้เด้อประมาณนี้คือในใจเขาเจ้าก็ยื่นทาอยู่ไหมคะพี่น้องเขาเจ้าก็แนมเนาะค่ะแล้วก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าแนมแบบว่าลุ้นว่านัดจะเอาไปเบิดบ่ประมาณนี้นะก็เลือกเนาะค่ะได้ห้าหน่วย แล้วก็ยังมีพ่อให้ได้อยู่ประมาณน่าจะเหลืออยู่อีกห้าหน่วยประมาณนี้นะคะเขาเจ้าก็พัฒนายางเฝ้ายางออกไปเขาเจ้าก็รีบเก็บนะคะ พี่น้องจ้า <laughs> นัดบ่เอาเบิดดอกเพราะว่านัดกินมาเบิดดอกเพราะว่าซื้อมาหลายมันก็ขึ้นรากินบ่ทันเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนค่ะแต่น้ำยาขนมจีนมันเหลืออยู่แพ็คเดียวก็เลยเอามาจ้ะอันนี้เป็นชุดทำไส้อั่วค่ะ เครื่องทำไส้อั่วย่ำคืดอยากคืดว่าก็จะเฮ็ดกินนะคะ อันนี้เป็นพริกแห้งพริกแห้งนะซื้อมาตอนนั้นยังอยู่ค่ะนักก็ซื้อมาเสริมอีกแพ็คหนึ่งจ้า อันนี้เป็นแกงไตปลาที่นัดกินแซ่บๆว่าจะแกงไตปลาเผ็ดแซ่บดีจ้ะแกงไตปลาค่ะ อันนี้นัทบ่รู้ว่าเป็นเส้นขนมจีนบ่ค่ะพี่น้องจ้านัดลองเอามาเบิ่งซื่อๆค่ะบ่รู้ว่ามันเป็นเส้นขนมจีนบ่มันเป็นภาษาออกภาษาจีนบ่หรือภาษานี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้าภาษาอังกฤษนำบ่แน่ใจมันหาเส้นขนมเส้นข้าวปุ้นบ่เจอจักเป็นห่อแบบใดมันว่ามีภาษาไทย หาบ่พ้อหรือมันมีแต่ว่ามันเบิดก่อนก็บ่จักจ้ะหาบ่พ้อไปที่ไหนบ่เคยเห็นเส้นขนมจีนจักเทื่ออยู่ในร้านเอเชียเนาะค่ะ แล้วก็ได้มาม่ามาแบบเนี้ยก๊อกๆแก๊กๆแบบเนี้ยเย็นตาโฟเนาะค่ะ แล้วก็ได้แป้งโกกิมาห่อหนึ่งหลายอีกแล้วพี่น้องจ้าหน่อไม้แบบนี้แบบแพ็คเนาะโอ้โอ้หล่นเย็นตาโฟมาสองแพ็คค่ะ อันนี้ก็เป็นผงทำแหนมค่ะซื้อผงทำแหนมมาอันนี้เป็นหมูยอค่ะซื้อหมูยอมาแพ็คหนึ่งอันนี้เป็นมะละกอมะละกอนะตำแบบผักก็ได้พอดีไปกับบ่ได้บ่เจอบักฮุงไปงวดนี้เจอบักฮุงบักฮุงตกหน่วยละ5ปอนด์56 p ค่ะมะละกอนะคะ5ปอนด์56 p มันจะมี5ปอนด์กว่าๆเยอะๆ อันนี้มันถูกกว่า ถูกสุดนะก็เลยเอาถูกสุดนี่แหละ แพงนะจะบักฮุงนี่บ่แม่นเป็นเลนๆคิดเลยนะจะบักฮุงนี่แพง <laughs> ซื้อหัวผักกินถือกูตั้งเยอะ1ปอนด์บ่สกันบ่สันกับ89 p ถูกกว่าเยอะค่ะมีอีกจ้ะพี่น้องจ้ามีอีก มาบาทนี้อันนี้ลังที่สามจ้ะ อันนี้ก็เป็นมาม่าน้ำใสค่ะ คืออยากจ้ะโกปิโก้จ้ะพี่น้องจ้า นั่นก็ไปได้ มาระแบบแช่แข็งมาอีกค่ะ เพื่ออยากกินแกงวุ้นเส้น แกงวุ้นเส้นมะระนะคะ เออรู้สึกว่ารอบนี้นะแต่มะระมาเยอะ <laughs> ขนมะระมาเยอะเลยจ้ะ วันนี้ก็โอ้ยเต็มแล้วพี่น้องจ้า อันนี้เป็นพริกแดงสดค่ะนะคะจะแช่ช่องฟรีซไปกินโดนๆนะคะ พี่น้อง พริกแดงสด อันนี้เป็นลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ เอาลอดช่องสิงคโปร์มาอีก <laughs> แล้วก็ เครื่องต้มข่าค่ะต้มข่าไก่ถือมา ส่วนอันนี้ก็เป็นหอมดีค่ะ แบบผงปรุงรสค่ะ หารสดีไม่เจอนะคะ ไม่มีเหลือแต่อันนี้ก็เลยเอานี้มาแบบหอมดีนะคะ หอมดีแบบผงปรุงรส ใส่ผัดใส่แกงใส่ยำก็ว่ากันไป แล้วก็ใส่แป้งมันมาถุงหนึ่งจ้า ขิงกระชายเหลืออยู่แพ็คเดียวก็ได้มาแพ็คเดียว อันนี้เป็นปลาหัวอ่อนค่ะ อย่างเห็ดเข็มทองแพ็คหนึ่ง อะไรเนี่ย ผัดพริกขิงค่ะ ผัดพริกขิง แพ็คหนึ่ง ปลาหวานแพ็คหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดอบแห้งค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็ ผักชีจีน ผักชีลาวค่ะพี่น้องจ๋าผักชีจีน ผักชีลาว ผักบุ้งมาแพ็คหนึ่งผักบุ้งค่ะ งามคือกันค่ะ ผักบุ้งผักบุ้งจีน แล้วก็ได้ผักกวางตุ้งมาค่ะ กวางตุ้ง สวยๆเลยค่ะ ผักกวางตุ้งมาแพ็คหนึ่งก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าผักกวางตุ้งก็3 ปอนด์ค่ะ กวางตุ้ง3 ปอนด์จ้ะเนี่ยจ้ะแล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลามา2แพ็คกุนเชียงค่ะ กุนเชียงมาให้ลูกชายกุนเชียงวันนี้ซื้อมาแพ็คเดียวเพราะว่าลูกชายบ่ค่อยอันนี้ปานใดแล้วจ้ะเพราะว่ากินบ่อย ก็เลยอันนี้บ่ปานใดก็เลยว่าแม่เอาแค่แพ็คเดียวพอฝรั่งหน่อยว่าเนาะค่ะก็เลยเอามาแพ็คเดียว อันนี้ก็เป็นไก่คุณสาค่ะ คุณสามากินไก่แบบนี้จ้ะไก่สำเร็จมาแล้วเขาแช่ช่องฟรีซนะคะก็เลยค่ะ เยอะอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าก็น่าจ่ายไปทั้งหมดก็เบิงเบิงเบิงบิลเบิงป๊าดพุ่นน่ะยาวเหยียดกว่าเก่าอีก ที่นัดไปจ่ายกับเขาซื้ออาหารฝรั่งนะคะในเทสโก้ยาวกว่าอีกพี่น้องเบิงพุ่นน่ะพุ่นน่ะป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งกันว่านัดจ่ายไปเท่าใดเนาะค่ะพี่น้องจ้า178 ปอนด์32 p พี่น้อง ประมาณนี้จ้ะบ่มีส่วนลดแล้วจ้ะ178 ปอนด์ สะอึกคือกันค่ะพี่น้องจ๋าแต่เฮาก็ต้องซื้อขนาดซื้อบ่ค่อยหลายปานใดนะเบิ่งบ่ค่อยหลายปานใดจ้ะ แต่มันก็หลายสำหรับ Natta นะคะแต่ว่าบ่ถึงว่าราคากับของมันอันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า มันก็ของขึ้นราคาเนาะของแพงซุอย่างเนาะค่ะ178ปอนด์ แพงจ้ะแพงพุ่นน่ะบิล ยาวเหยียดแทบสิเป็นลม <laughs> คุณสาว่า เธออย่าไปคิดแบบนั้นนะถ้าเธอคิดแบบนั้นนะเธอบ่ได้กินพอดีบ่ต้องซื้อพอดีคุณสาว่านั่นล่ะค่ะก็สิแบบ Natta ถึงกล้าซื้อ Natta แบบ มัก ถามว่า Natta ขี้ถี่ขี้เหนียวบ่ก็บ่ได้ขี้ถี่ขี้เหนียวแล้วจ้ะเพียงแต่ว่า Natta นึกถึงความลำบาก คนเฮาถ้าเฮาเคยลำบากมาก่อนมาแต่น้อยจังซี้ เวลาเฮาสิเฮ็ดอิหยังซี้มันสิคล้ายๆมันสิมีอิหยังแบบมาเตือนใจเฮานะว่า Natta อย่าเผลอเลอเด้ออย่าแบบเป็นคนแบบฟุ่มเฟือยเด้อ คล้ายๆว่าเฮาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนี่ย Natta เจอ เหตุการณ์แบบว่าประสบการณ์อิหยังมาเยอะแยะมากมายเนาะค่ะชีวิตครอบครัว ผิดหวังแล้วก็อดีตสามีเก่าแหน่อิหยังแล้วก็มันหลายๆอย่างเนาะค่ะผ่านเข้ามาในชีวิต ประสบการณ์น่ะมันสอนให้เฮาได้เรียนรู้อิหยังหลายๆอย่างเฮ็ดให้เฮาแบบเข้มแข็งขึ้นเฮ็ดให้เฮาเป็นคนประหยัดขึ้นเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความคิดมากขึ้นประมาณนี้น่ะค่ะ จากแต่กี้เคยแบบว่า พ่อแม่ซอยจั่งซั้นจั่งซี้หรือว่า มีความคิดยังบ่ทันเป็นผู้ใหญ่ปานใดแต่ว่าประสบการณ์มันสอนหลายๆอย่างมันก็เลยเฮ็ดให้ Natta แบบว่าเวลาเรามาอยู่เมืองนอกจั่งซี้เราบ่มีผู้ใด มีแต่ครอบครัวโตคนเดียวคือกันนะคะบ่ค่อยมีเพื่อนมีฝูง เฮ็ดจั่งใดสิอยู่รอดเฮ็ดจั่งใดชีวิตเรามันจั่งสิแบบเติบโตขึ้นเฮ็ดจั่งใด เราถึงจะ อยู่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะเราจั่งสิมีเก็บมีฝากเพื่ออนาคตข้างหน้าว่าจะเป็นอนาคตข้างหน้าของตัว Natta เองต้องของครอบครัว Natta หรือว่า ลูก Natta เผื่อวันใดวันหนึ่งบ่มี Natta ลูกสิอยู่จั่งใดจั่งซี้น่ะค่ะคือ Natta คิดหลายอย่างแบบรวบรวมกันแบบว่าจั่งใดล่ะแบบ มันแบบว่าเฮ็ดความลำบากเนี่ยมันเคยลำบากมาแล้ว แม้แต่เงินสิไปโรงเรียนก็แทบบ่มีต้องไปรับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างขนแกลบขนถ่าน รับจ้างขนทราย รับจ้างเก็บผลไม้เพื่อจะได้เงินไปโรงเรียนแต่ละบาทแต่ละสตางค์เพื่อซอยพ่อพ่อก็เฮ็ดงานผู้เดียวส่งลูกไปโรงเรียนส่งลูกเข้าเรียน3คนเนาะค่ะนั่นแหละค่ะความลำบากตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เนี่ย มันสอนอิหยังให้ละสอนอิหยังหลายๆให้ Natta ให้รู้จักอดทน อดทนขยันประหยัดซื่อสัตย์คำนี้ใช้ได้ตลอดเวลาขยันประหยัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทน คำนี้มันจะยังอยู่ในใจ Natta ตลอดมันสอนอิหยังให้ Natta แบบเข้มแข็งมาจนทุกวันนี้เนาะค่ะแบบว่า ท้อได้แต่อย่าถอยเนาะค่ะ เวลาเฮามีแฮงเฮาก็สู้ใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นแหละค่ะ เอามันสิยาวอีกแล้วพี่น้องจ๋า มาบัดใดยาวบัดนั้นล่ะค่ะ คือว่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คนเฮา เฮาแบบ เฮาบ่ได้เกิดมาในครอบครัวที่แบบสวยหรูเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เคยลำบากมาก่อน ก็เลยมาแบ่งปันชีวิตประมาณนี้นะคะ คือว่าการทำช่องยูทูบของ Natta จะเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์เนาะค่ะ จะแชร์ชีวิตจริงของ Natta อีหลีเนาะค่ะ ก็เลยการจะกับข้าวเป็นจั่งใดจั่งใดก็แชร์แบ่งปันพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อแบบได้ข้อคิดสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปของ Natta อาจจะได้แบบว่าความรู้หรือว่าแนวคิด หรือว่าเฮ็ดให้แบบว่ามีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความอดทน อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดเนาะค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า สำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ